ราคาทองคำล่าสุด ราคาทองวันนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองวันนี้จะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกัน เรามาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูราคาทองวันนี้ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ โดยราคาทองประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน ประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาที โดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ราคายังคงเดิมต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท สิบสอง สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท มาดูกันต่อที่ราคาน้ำหนักทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีดังนี้นะครับ ราคาทองครึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามพันแปดร้อยหกสิบเก้า บาท ราคาทองหนึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น เจ็ดพันสองร้อยสามสิบแปด บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ราคาทองหนึ่งบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองสองบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ หนึ่งพัน บาทจะรวมเป็น ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ราคาทองห้าบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ สองพันห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ปิดท้ายกันที่ราคาทองสิบ บาทนะครับ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าพัน บาทจะรวมเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยดังกล่าว เราคิดคร่าวๆอยู่ที่บาทละ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับ ทางที่ดีก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทอง ร้านไหนก็ตาม เราต้องสอบถามทางร้าน ว่าทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้น มาบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับราคาทองวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่การรายงานราคาทองในคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ